สิ่งดีๆที่แม่ทำให้เรา ลูกๆหลายคนรู้แล้วและลูกล่ะอยากรู้ไหมว่าแม่อยากเห็นลูกของแม่เป็นอย่างไรบ้างไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆแม่ขอแค่นี้
แม่ขอเพียงลูกยิ้มได้ใจแม่ชื่น
ขอลูกตื่นพร้อมตะวันขันพร้อมไก่
ขอลูกอึทุกเช้าแม่ดีใจ
ขอลูกกินผักได้กินอยู่ดี
ขอลูกสุข สนุกอ่านนิทานเพลิน
ขอลูกเดินถูกทางถูกวิถี
ขอลูกแปรงฟันได้ถูกวิธี
ขอลูกมีนกน้อยในดวงใจ
ขอลูกจดจำ คำสอนแม่
เหนื่อยแท้แม่อดทนเพื่อลูกได้
ลูกอาจลืมเรื่องราวครั้งเยาว์วัย
แต่ไม่มีแม่คนไหนลืมลูกได้เลย
ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
หนูรักแม่ครับ